อุปกรณ์พร้อม คนก็พร้อม <laughs> กายพร้อมใจพร้อมครับผม โอ้โห ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่ง <laughs> หญ้าก็ยาวแล้วครับผมนี่หญ้าก็ยาวแล้วก็ยังไม่ได้ตัดครับผมโอ้ ช่วงนี้งานเยอะครับผมทั้งใบ <laughs> เดี๋ยวมาตัดให้ครับผมช่วงนี้อากาศร้อน อ่ะพร้อมครับผมพร้อม หญ้าก็ยาวแล้วครับผมยังไม่ได้ตัดเลยครับผม งานเยอะงานเยอะครับผมช่วงนี้ ทำได้ไม่มากเพราะว่าอากาศร้อนครับผม <laughs> วันนี้ลืม ไม่ใช่ครับผมวันนี้ลืมเอาหมวกมาครับผมโอ้โหดีนะยังมีไอ้หมวก ทำไปพักไปครับผม ดูแดดครับผมรีบจะได้พักจะได้พักครับผม ทำไปพักไปครับผม ดูแดดครับผมนี่เหงื่อโชกเลยครับผม <laughs> ขอพักร้อนก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกคนนี่เหงื่อโชกเลยครับผม <laughs> ขอพักร้อนก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาตัดให้ครับผมช่วงนี้อากาศร้อน อ่ะพร้อมครับผมพร้อมยังไม่เสร็จครับผม ดูแดดครับผมดูแดด ผ่านมาเห็นหญ้าก็ถอนหญ้าก่อนครับ ยังไม่เสร็จครับผม ดูแดดครับผมดูแดด ผ่านมาเห็นหญ้าก็ถอนหญ้าก่อนครับ ทำได้นะครับผม ตัดทรงเดิมครับผม <laughs> ตัดทรงสี่เหลี่ยม <laughs> เดี๋ยวมาตัดให้ครับผมช่วงนี้อากาศร้อน อ่ะพร้อมครับผมพร้อม สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ได้เวลาทำงานอีกแล้วได้เวลาทำงานอีกแล้วครับผม นี่เหงื่อโชกเลยครับผม <laughs> ขอพักร้อนก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกคนรีบจะได้พักจะได้พักครับผม ค่อยเล็มไปก่อนนะครับผม ค่อยแต่งไปเรื่อยครับผม ก็ยังอาจจะยังไม่สวยเลยต้องค่อยๆเล็มค่อยๆให้เขาแตกใบมาไม้ทั้ง ตัดต้นไม้ครับผม ตัดไป3ต้นแล้วสำหรับต้นไทรก็เหลือ2ต้นนี้ครับผมยังไม่เสร็จ ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่ง <laughs> หญ้าก็ยาวแล้วครับผมนี่หญ้าก็ยาวแล้วก็ยังไม่ได้ตัดครับผมโอ้ ช่วงนี้งานเยอะครับผมทั้งใบยังไม่เสร็จครับผม ดูแดดครับผมดูแดด ผ่านมาเห็นหญ้าก็ถอนหญ้าก่อนครับ ไปก่อน ผมตัดให้เป็นรูปแบบก่อน <laughs> รีบตัดรีบได้ <coughs> พักร้อนครับผมโอ้โหร้อนจริงๆ นี่ต้นข่อยก็ยาวครับผมยังไม่ตัดเหมือนกัน รอสักครู่นะครับรอสักครู่ครับผม โอ้ไม่ไหวครับผมไม่ไหวแล้วแดดอย่างนี้ ขอไปพักแดดก่อน <laughs> ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่ง <laughs> หญ้าก็ยาวแล้วครับผมนี่หญ้าก็ยาวแล้วก็ยังไม่ได้ตัดครับผมโอ้ ช่วงนี้งานเยอะครับผมทั้งใบ หญ้าก็ยาวแล้วครับผมยังไม่ได้ตัดเลยครับผม งานเยอะงานเยอะครับผมช่วงนี้ ทำได้ไม่มากเพราะว่าอากาศร้อนครับผม <laughs> มาครับผม <laughs> เอารีบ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  จะได้พัก <laughs> ถ้าดูแดดครับผม <laughs> เอารีบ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 จะได้พักจะได้พักครับผม <laughs> เดี๋ยวมาตัดให้ครับผมช่วงนี้อากาศร้อน อ่ะพร้อมครับผมพร้อม <laughs> เดี๋ยวมาตัดให้ครับผมช่วงนี้อากาศร้อน อ่ะพร้อมครับผมพร้อม วันนี้ลืม ไม่ใช่ครับผมวันนี้ลืมเอาหมวกมาครับผมโอ้โหดีนะยังมีไอ้หมูท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่ง <laughs> หญ้าก็ยาวแล้วครับผมนี่หญ้าก็ยาวแล้วก็ยังไม่ได้ตัดครับผมโอ้ ช่วงนี้งานเยอะครับผมทั้งใบค่อยเล็มไปก่อนนะครับผม ค่อยแต่งไปเรื่อยครับผม ก็ยังอาจจะยังไม่สวยเลยต้องค่อยๆเล็มค่อยๆให้เขาแตกใบมา อุปกรณ์พร้อมคนก็พร้อม <laughs> กายพร้อมใจพร้อมครับผม โอ้โห นี่เหงื่อโชกเลยครับผม <laughs> ขอพักร้อนก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกคนรีบจะได้พักจะได้พักครับผม กำลังใจนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับผม ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่ง <laughs> หญ้าก็ยาวแล้วครับผมนี่หญ้าก็ยาวแล้วก็ยังไม่ได้ตัดครับผมโอ้ ช่วงนี้งานเยอะครับผมทั้งใบไม้ก่อน ผมตัดให้เป็นรูปแบบก่อน <laughs> รีบตัดรีบได้ <coughs> พักร้อนครับผมโอ้โหร้อนจริงๆไม้ทั้ง ตัดต้นไม้ครับผม ตัดไป3ต้นแล้วสำหรับต้นไทรก็เหลือ2ต้นนี้ครับผมยังไม่เสร็จ โอ้ไม่ไหวครับผมไม่ไหวแล้วแดดอย่างนี้ ขอไปพักแดดก่อน <laughs> นี่อุปกรณ์ของเรานะครับผม <laughs> มีแค่กรรไกรเราก็ทำ <laughs> เดี๋ยวมาตัดให้ครับผมช่วงนี้อากาศร้อน อ่ะพร้อมครับผมพร้อม นี่เหงื่อโชกเลยครับผม <laughs> ขอพักร้อนก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณทุก อุปกรณ์พร้อมคนก็พร้อม <laughs> กายพร้อมใจพร้อมครับผม โอ้โห นี่เหงื่อโชกเลยครับผม <laughs> ขอพักร้อนก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกคนทำไปพักไปครับผม ดูแดดครับผมยังไม่เสร็จครับผม ดูแดดครับผมดูแดด ผ่านมาเห็นหญ้าก็ถอนหญ้าก่อนครับ วันนี้ลืม ไม่ใช่ครับผมวันนี้ลืมเอาหมวกมาครับผมโอ้โหดีนะยังมีไอ้โม่ไม้ทั้ง ตัดต้นไม้ครับผม ตัดไป3ต้นแล้วสำหรับต้นไทรก็เหลือ2ต้นนี้ครับผมยังไม่เสร็จ หญ้าก็ยาวแล้วครับผมยังไม่ได้ตัดเลยครับผม งานเยอะงานเยอะครับผมช่วงนี้ ทำได้ไม่มากเพราะว่าอากาศร้อนครับผม <laughs> โอ้ไม่ไหวครับผมไม่ไหวแล้วแดดอย่างนี้ ขอไปพักแดดก่อน <laughs> นี่ต้นข่อยก็ยาวครับผมยังไม่ตัดเหมือนกัน รอสักครู่นะครับรอสักครู่ครับผม อุปกรณ์พร้อมคนก็พร้อม <laughs> กายพร้อมใจพร้อมครับผม โอ้โห อุปกรณ์พร้อม คนก็พร้อม <laughs> กายพร้อมใจพร้อมครับผม โอ้โห ค่อยเล็มไปก่อนนะครับผม ค่อยแต่งไปเรื่อยครับผม ก็ยังอาจจะยังไม่สวยเลย ต้องค่อยๆเล็มค่อยๆให้เขาแตกใบมา นี่เหงื่อโชกเลยครับผม <laughs> ขอพักร้อนก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณทุก
หญ้าก็ยาวแล้วครับผม ยังไม่ได้ตัดเลยครับผม งานเยอะ งานเยอะครับผม ช่วงนี้ทำได้ไม่มากเพราะว่าอากาศร้อนครับผม
<laughs> รีบจะได้พัก จะได้พักครับผม โอ้ ยังไม่เสร็จครับผม
ดูแดดครับผม ดูแดด ผ่านมาเห็นหญ้าก็ถอนหญ้าก่อนครับ
นี่เหงื่อโชกเลยครับผม <laughs> ขอพักร้อนก่อนครับ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณทุก
อุปกรณ์พร้อม คนก็พร้อม